แล้วไปยืนถ่ายมุมไหน
ไม่รู้
ไม่
โอ้ไหม
ตรงกลาง
หน้า ถ่าย ทางนี้ถ่ายมันมันติดหรือปิดไว้ ถ่ายได้แค่ได้ถ่าย
เราไม่เคยเจอ
เยอะจริงแบบ อยากถ่ายยักษ์ ถ่ายยักษ์ด้วย
อะไรนะ
แต่ผมได้ถ่ายยักษ์
อ่ะ
นี่นี่ดูดูสองหนุ่มต้องสองหนุ่มยิงเสา ยิงเสายิงเสา
เป็นสิบช่องเลย อะไรนะ เป็นยี่สิบเลยมันเยอะมาก
อะไรเราเรา แล้วนะครับเจอกันงานหน้านะครับ ปวดแขนแล้วครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย สถานที่แคบมากเลย
รถเขาจอดอยู่ข้างหน้า รถจอดอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าจอด รถของพ่อสี่สี่รถ
จะไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาพูดกัน ได้ บนสนุก
มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว ดูทำเด็ก